เคาะดิ เร็วๆเคาะดีๆเคาะดีๆ
ชื่อวงอะไรนะ
เคาะดีๆ
สนุกไหม น้ำเพียวหนุกไหม
สนุกไหมสนุกไหม แน่
อ่ะ
มั่วเลย ร้องเพลงด้วย
เขาดีดอย่างนั้นเหรอกีตาร์เขาดีดอย่างนั้นเหรอ
ร้องเพลงด้วยสิ
เขาดีดอย่างนั้นไง เออถูกต้องอือหือ
เออเอา
ร้องเพลงด้วยสิคะ
ร้องเพลงด้วยไม่ต้องตั้งสายอีกไหมหรอก เข้าแล้วเข้าแล้วอ่ะจับดีดเอาดีด ร้องเพลงสิ ไม่ต้องสวดมนต์ให้พ่อหรอกอ่ะ
หนุกไหมหนุกไหม <laughs> หนุกไหมบอกก่อน ไหว้ครูก่อน